เอาโดดไปอีกแล้วจ้ะ ให้มันได้แบบนี้สิเขียวๆมา นี่เต็มกระดานไปเลยสองร้อยห้าสิบคูณสิบอีกแล้วจ้ะ มาอีก สองพันห้าร้อยจ้ะทุกคน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่เกมเสือโดดอีกแล้วนะจ๊ะ วันหวยออกวันนี้ เรามีทุนมาร้อยสี่สิบเท่านั้นเองเพื่อนๆร้อยสี่สิบก็ไปได้แค่เบ็ดสองนะทุกคน เรามาหมุนเบ็ดสองกันไปก่อน เอ้า โดดไหมจ๊ะ ไม่โดด ไป ไปต่อจ้ะ เอา วายเข้ารางวัลมา รางวัลก้อนแล้ว เอ้ย ก้อนแล้ว ก้อนแรกมาแล้วเพื่อนๆร้อยเจ็ดสิบสองจ้ะทุกคน เบ็ดสองเองนะ วันนี้จะถูกหวยกันไหมจ๊ะ เอาเข้าคิวเสือโดดไปแล้วจ้ะ มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้า ห้าร้อยจ้ะทุกคน โดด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 โยนซองแดงไปแล้วจ้ะ อุ๊ยอันนี้เข้านะ อันนี้เข้าคือปังเกินนะทุกคน ไป เรียบร้อยจ้ะ คูณสิบไปอีกช่ำๆเลยจ้ะทุกคน สวยมาก สวยมากแม่ ห้าร้อยอ่ะเพื่อนๆเบ็ดสองแตกไปห้าร้อยนะ ปังเกิน
Nice.
เปิดโบไปจ้ะเอาเอาเอาโยนซองแดงไปอีกแล้วจ้า โอ้ยเดี๋ยวหมดออโต้นี้เราไปปรับ bet กันดีกว่านะทุกคน ลองปรับ bet ดู ว่าจะปังหรือเปล่าปังหรือไม่ เออมาอีกห้าร้อยจ้ะทุกคน
Nice. Yeah. Nice. Nice.
เอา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 อีกไหมไม่มา
Yeah.
ลุ้นไม่เข้าเลยนะทุกคน
Nice. Nice. Yeah. Nice. Nice.
หมดออโต้ห้าสิบครั้งรอบแรก เราปรับ bet ไปเลยจ้ะ อย่ารอช้าเรามีทุนแล้วเราก็ต้องเริ่มปรับ bet ไป auto สามสิบครั้ง หมด auto สามสิบครั้งนี้เราพอเลย ซองแดงมามาเต็มกระดานเลยเปล่า ซองแดงต้องมาเต็มกระดานนะจ๊ะ สวย แปดร้อยจ้ะทุกคน เอาเอาเอาโยนซองไปอีกแล้ว โยนซองไปอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ไอ้เขียวๆนี่คืออะไรไม่รู้แต่รู้ว่าถ้าไอ้เขียวๆนี่เข้านี่จะปังมากอะจ้ะทุกคน มาคูณสิบโอ้สองร้อยห้าสิบคูณสิบ ช่ำๆไปเลยจ้า สองพันห้าจ้ะทุกคน โอ้พอพอพอ กำไรงามๆเลยวันนี้ เราอย่าไปดันทุรังนะหมดแค่นี้ก็ต้องพอแค่นี้ ไม่ต้องไปต่อ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามน้องเหมียวหง่าวไว้ด้วยนะจ๊ะ โอ้โหโยนซองแดงไปอีกแล้ว ถุงทองเข้าจ้ะ มาเรียบร้อยคูณสิบไปอีกหนึ่งกบ หนึ่งร้อยคูณสิบนะจ๊ะพี่พี่ โอเคหนึ่งพัน เราอาจจะปังวันหวยออกก็เป็นไปได้นะเอาโดดไปอีกแล้วจ้ะ ให้มันได้แบบนี้สิเขียวๆมา นี่เต็มกระดานไปเลยสองร้อยห้าสิบคูณสิบอีกแล้วจ้ะ มาอีกสองพันห้าจ้ะทุกคน
Nice. Yeah.
เอา อีกสิบทีสุดท้ายก็ยังปังเกิน ช็อตนี้เท่าไหร่อ่ะจ๊ะ ว้าว หนึ่งพันจ้ะเพื่อนๆ
Nice.
โอเค เดี๋ยววันนี้ยังไงเราพอกันแค่นี้นะจ๊ะ
Nice.
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องน้องเหมียวหง่าวไว้ด้วยนะ วันนี้เราบวกมา เก้าพันสามร้อย นะจ๊ะทุกคน เราพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า